เพราะฉันไม่เคยยอมเรื่องราวมากมายไม่ระคายความตายแค่เรื่องนิดเดียวจะใช้ชีวิตมันต่อไป แล้วดูว่าใคร จะแน่กว่ากันให้มันรู้ไป ขวากน้ำแค่ไหนต้องข้ามต้องผ่านไปไม่ท้อไม่ถอยมัน และแล้วจะรู้ ว่ากำลังใจ
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผมบ๊อบ สี่สิบห้า Live Film นะครับ เราเจอกันอีกแล้วใน อี พี สาม นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะเสนอในเรื่องของอาการดัดแปลงเจ้ามิร่า ซึ่งเป็นเก๋งให้มาเป็นกระบะนะครับ ก็ บอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่า โปรเจกต์เนี้ยจริงๆแล้วมันคือโปรเจกต์แรกที่ผมมาทำ นะครับ ก่อน อี พี หนึ่ง ด้วยซ้ำไป แต่ตอนนั้นเนี่ย หลังจากที่รับรถมาแล้วเนี่ยจากหลังหลังจากทำสีเสร็จนะครับ ถ้าย้อนไปดู อี พี แรก ผมก็ได้ทำการสร้างโครงสร้างแล้วก็ โดยไม่คิดว่าไม่ได้ผมไม่ได้ถ่ายขั้นตอนไว้เลย เพราะว่าไม่ไม่คิดว่า จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆชมนะครับ ก็เลยเลยไม่ได้ไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เลย เราอยากได้แบบนั้นเราก็เลยลองทำเนี่ยครับเป็นที่มาว่าพอมันทำได้ปุ๊บเนี่ย ผมก็เริ่มทำหลายๆอย่างได้ แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเอออย่างเงี้ยเราควรจะแบ่งปันสำหรับคนที่ อยากได้ สิ่งที่ต้องต้องการถ้าเผื่อว่าตัวเองพอที่จะมี skill ในการทำนะครับ ก็ไม่ต้องใช้เงินอย่างเดียวที่จะซื้อเติมซื้อเติมในรถของตัวเองนะครับแล้วผมมาอยาก รักในรถของตัวเอง ก็อยากจะใส่ลายเซ็นของตัวเองอะลงไปในรถ ที่ตัวเองรักนะครับ ก็ยังมีอีกหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ให้เพื่อนๆชม และอยากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ได้ได้ทราบว่า ผมไม่ใช่ช่างแต่ถ้าเพื่อนๆเห็นรอบๆตัววันนี้ที่ผมเปิดรายการที่นี่เพราะว่าด้วยเหตุนี้ครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้ใช่ไม่ใช่ช่างนะครับ ผมคือ musician นักดนตรี ทำเพลงเป็นเบื้องหลังการทำเพลงนะครับ แล้วก็เป็นครูสอนดนตรีด้วย เพราะฉะนั้น ซึ่งจะห่างไกลกับ skill การ การสร้างรถการทำรถการ custom รถเลยนะครับ ก็มีอีกหลายอย่างนะครับที่ผมทำ เช่นอันเนี้ยเพื่อนๆดูที่ อันนี้เป็นสภาพของ Yamaha Mate ว าย แปดสิบ นะครับ ชอบไหมครับ ถ้าชอบ ก็เดี๋ยว คอมเมนต์ลงข้างล่างแล้วเดี๋ยวผมจะแบ่งปันเป็นเป็นเป็น side project ให้ให้ชมกันอีกทีนะครับ นั่นนั่นมีขั้นตอนละเอียดครับจากอันนั้นจากซากเลยครับ ก็ยังไงขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชมนะครับ ทั้งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกอย่างที่พอจะกดได้ นะครับ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งเข้ามาดูเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เพราะว่า แค่ไม่กี่คอมเมนต์เนี่ยผมรู้สึกผมมีพลังอ่ะผมผมอาจจะไม่ต้องการอะไรที่มัน ขนาดนั้นก็ได้ แค่ไม่กี่คอมเมนต์ผมก็รู้สึกดีมากแล้ว เป็นไงขอบคุณเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยว่าโครงสร้างหลักของผมที่ก่อนที่จะเป็น เป็นกระบะเนี่ยผมทำอะไรกับโครงสร้างเดิมไว้นะครับ อาจจะไม่มีไม่มีขั้นตอนวิธีทำแต่ละขั้นตอนนะครับ แต่ผมจะแนะนำแนะนำว่าตรงนี้ผมทำอะไร ผมทำยังไง ครับ ผมจะพูดอยู่ในคลิปอธิบายให้เพื่อนๆฟังอีกที ค่อนข้างยาวนิดนึง แต่อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ ไปชมกันเลยครับ ครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆสังเกตหรือเปล่านะครับ ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง อี พี สอง แล้วเนี่ย เพื่อนๆจะเห็น roll bar ที่อยู่ในรถของผมที่เป็นสีเขียวพาสเทล อันนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นนะครับ เนี่ยครับคือโครงซึ่งผม ทำไว้ยึดกับหลังคาของมิร่านะครับ คือเป็นหลังคาที่ติดรถมาเป็นไฟเบอร์นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า ขอบตรงนี้ผมไม่ซีลเลย นะครับผมไม่ซีล ปกติของมิร่าเนี่ยเขาจะซีลซิลิโคนมานะครับ แล้วก็ทำสีปิดให้เป็นชิ้นเดียวกัน ตั้งแต่ที่ผมไปทำสีเนี่ยครับ ผมถอดออกแล้วก็ไปทำสี แล้วก็ ผมไม่ไม่ ไม่ไม่ยาซิลิโคนเลย นะครับ เพื่อมีโปรเจกต์นี้ครับที่จะทำ หลังคาที่จะถอดได้นะครับ นี่ครับ นี่คือโครงภายใน ของเจ้ามิร่านะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตด้านบน นะครับ หลังคาเนี่ยผมเปลือยหมดเลย นะครับ ยังคงเหลือฟองน้ำอยู่บ้างนะครับ ผ้าหลังคาเดี๋ยวผมเอาออก แล้วก็ทำการ ใช้โครงเนี่ยยึดนะครับ ยึด เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ ผมยึดน็อต นะครับ ข้างหน้าอีกสองจุด ข้างบนนะครับ แล้วก็ข้างล่างด้านหลัง นะครับ ทั้งสองฝั่งเหมือนกัน นะผมทำโครงนี้ไว้หมดเลย ด้านนี้ย้อนแสงหน่อยนะครับ อาจจะไม่ค่อยมองไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เนี่ยครับ เนี่ยครับโครงมิร่าที่ที่ผม ทำไว้ สำหรับโครงหลังคานะครับ เพื่อนๆจะเห็นจุดยึด ซึ่งผมทำแป้นไว้ นะครับ โดยการยิงรีเวททำแป้นหลับ แล้วก็ตัว roll bar หรือว่าโล roll cage ของของตัวรถเนี่ยนะครับ ผมก็ จับกับตัว เจาะทะลุกับหลังคา ไฟเบอร์ของมิร่าเลย แล้วก็ ทำรูให้ตรงกับตัวตัวฐาน นะเพื่อนๆเห็นนะครับ แล้วผมก็ร้อยน็อตลงมาเลยครับ ร้อยน็อตลงมาเลย เมื่อเวลาเราจะยกเปลี่ยนเป็นกระบะ เราก็ปลดน็อตตรงนี้ นะครับ แล้วก็ยกขึ้นเลยครับ ยกขึ้น นี่ครับ ข้างบนไม่เรียบร้อยนะครับ คือผม ตั้งใจจะเอาออกให้หมดด้วยซ้ำนะไม่ไม่เหลือโครงหลังคาไว้เลย ไม่ไม่เหลือผ้าหลังคาเลยนะ ผมไม่ใช้เลย โอเคนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมก็ เพื่อนๆได้เห็นแล้วว่าว่าผมก็ก็ทำการปรับปรุงดูว่า จะให้ลุคมันเป็นกระบะเนี่ย จะทำยังไงต่อ ส่วนจะเก็บ เรื่อง ถ้าลงลึกเรื่องเรื่องเรื่อง ขออนุญาต แปลงเป็นกระบะอะไรนี่ผมผมไม่ลงลึกเรื่องนั้นนะครับ เพราะว่าบางคนก็บอกว่าทำได้ บางคนบอกว่าทำไม่ได้ งั้นผมก็ไม่ลงลึกเรื่องนั้นแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ทราบจริงๆ แต่ตอนนี้ใน ในความคิดเห็นของผม ตอนนี้ผมอยากได้แบบไหน ผมก็ทำแบบนั้นเท่านั้นเอง นะครับทำให้เป็นแนวทางครับว่า ถ้าทำมันทำได้ไหมแล้วมันก็ทำได้ นะครับ โครงสร้างหลักของผมยังเหมือนเดิม ยังยกครอบได้เหมือนเดิม ผมยังคงยก ไฟเบอร์ครอบได้เหมือนเดิม แล้วผมว่า ถ้าการใช้สอยประโยชน์แล้วเนี่ย การเป็น เป็นมีหลังคาหลังเนี่ยนะครับ เป็นแวนนะครับ ผมว่าดูมันไม่เลวร้ายนะครับ มันเป็นอีกลุคหนึ่งที่สวยเลย ผมว่ามันสวยมาก แต่ถ้า ตลาดต้องการลุคที่เป็นกระบะเล็ก ก็โอเคครับแต่ผม บางทีผมก็ไม่ได้ตามกระแสนะครับผมก็จะทำอะไรที่ จะชอบสวนสวนกระแสบ้างนะครับเพื่อให้เห็นว่ามันยังมีในอีกแง่ในอีกมุม บางมุมซึ่งบางคนมองไม่เห็น นะครับ ก็เท่านั้น โอเคเดี๋ยวไปดู ตัวตัว ที่ผมแปลงเป็นกระบะนะครับเป็นกระจกหลังนั่นนะ อันนั้นผมก็สวม สวมเข้ารอยเดิมของของเจ้ามิร่าเลย ก็คือจุดเดิม ผมก็ทำแป้นตำแหน่งไว้ที่เดิมเหมือนกัน นะครับที่เดิมเลยครับ เพราะฉะนั้นสี่จุดเนี้ยอยู่ที่เดิมหมดเลย เท่ากันเลย โอเค
เพราะฉันไม่เคยยอมเรื่องราวมากมายไม่ระคายความตายแค่เรื่องนี้เดียวจะใช้ชีวิตมันต่อไป แล้วดูว่าใคร จะแน่กว่ากันให้มันรู้ไป ขวากน้ำแค่ไหนต้องข้ามต้องผ่านไปไม่ท้อไม่ถอยมัน และแล้วจะรู้
ครับโดยหลักๆก็ผม อาจจะทำยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นตัวที่ที่ผมลองทำดูเป็นต้นแบบนะครับ อาจจะยังไม่มี ความสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ ผมก็ได้ทำมัน ให้มันจบได้แล้ว นะครับ ตอนนี้ มันเป็นกระบะ นะครับ ฝาทึบ นะครับ แผ่นบนนี้นะครับผมใช้ ใช้พลาสสูตรแผ่นพลาสสูตรนะครับทำเพื่อนๆจะเห็นว่าบางที ยังไม่ค่อยจะเรียบร้อยเท่าไหร่ นะครับ ยังไม่ค่อยจะเรียบร้อย แล้วก็ตัวส่วนโครงสร้างเนี่ยนะครับ ผมใช้เหล็กเหล็กฉากนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมจะบอกเป็นคร่าวๆนะครับแนวทางในการทำอันเนี้ย ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันนะครับที่จะทำแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการทำไว้ตั้งแต่แรก นะครับ เป็นเพียงเพียงคิดว่า คงจะทำไม่ได้ แต่ ด้วยความดื้อครับผมก็ทำ สรุปแล้วมันทำได้แล้วผมก็ไม่ได้ถ่ายมันไว้อีก นะครับก็ ยากตรงตรงส่วนโค้งนี่แหละครับ นะครับส่วนโค้งผมใช้เหล็กฉากนะครับแล้วก็บากมัน บากมันแล้วก็ดัดตัดโค้งนะครับแล้วก็เชื่อม เชื่อมตามรอยที่เราบากนะครับตามส่วนโค้งนะครับทั้งหมดเลย ดัดให้เข้ารูปแล้วก็เชื่อมแล้วก็โป๊ โป๊ไฟเบอร์เก็บงานนะครับ ผมโป๊ไฟเบอร์ โป๊โป๊ สีโป๊ที่มีใยไฟเบอร์นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นอะคริลิก นะครับเป็นอะคริลิก แล้วก็สังเกตว่า กระดาษผมกระดาษของเจ้า พี วี ซี อะคริลิกนะครับ ผมยังยังแกะออกไม่หมดเพราะว่าผมลองประกอบดูก่อน นะครับแล้วก็ลองฉีกออกมาดู นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าผมยังคงใช้อะคริลิก ยังยังเกินอยู่เลย แต่เป็นความตั้งใจนะครับให้เกินจากตัวตัวยางยางรอง ครับตัวยางรองมันก็คือยางรองกระจก ของพวกฝาหลัง ของแครี่บอยอะไรพวกนี้ครับ ที่เป็นที่เป็น หลังคาไฟเบอร์ทั่วไปนะ ผมก็มาดัดแปลง ก็เช่นเดียวกันผมก็ใช้เหล็กแบนตีขอบ เป็นทรงกระจกขึ้นมานะครับแล้วก็เอากรอบใส่ จากนั้นถึงจะได้ได้ทำแบบเป็นอะคริลิกนะครับ ก่อนที่จะได้แบบอะคริลิกก็เช่นเดิมผมก็ทำใช้กระดาษ นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูดีจะสังเกตว่า ผมยัง ยังไม่ได้เก็บงานอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้เพื่อนๆถามว่าน้ำจะเข้าไหม เท่าที่ลองเทสดูนะครับยังไม่เข้านะครับ เพราะว่าใต้ใต้ ขอบของตัวกระบะที่ผมยกใส่เนี่ย นะครับขอบกระจกโครงเนี่ยครับ ผมครอบทับ กระดูกงูนะครับกระดูกงูที่ที่ใส่ ที่ใส่ตามขอบประตูเนี่ยครับ ผมใส่กระดูกงู ตลอดเส้นเลย นะครับของของของขอบกระดะกระบะมิร่าก่อน แล้วจึงยกตัวนี้ครอบทับกระดูกงูไปอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นด้านในจะแน่นมากครับตัวนี้จะเข้าไปบีบ กดกระดูกงูให้มัน แน่นนะครับจนน้ำมันไม่สามารถซึมเข้าไปได้ เพราะในกระดูกงู ที่ผมสวมไปมันก็จะตั้งตั้งเป็นแนวแกนนี้อยู่ด้านล่างอยู่ดี นะครับ อันนี้ผมก็ใช้เหล็กแบน ครับ ตัดช่องดีไซน์ให้มันให้มันมีมีแบบ ครับแล้วก็ทำเป็นกระบะฝาทึบเพื่อ เพื่อในการยกเข้าออก ง่ายขึ้นนะครับ มีหลายคนอาจจะสงสัยว่าเออทำไมผมไม่ทำ เป็นกระจกแล้วก็ยิงลงล่างเลย ถ้ายิงลงล่างเลยเนี่ย เอ่อ อย่างแรกคือผมต้องทำถาวร ผมจะยกใส่แบบนี้ไม่ได้การที่ผมยกใส่แบบนี้ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นขอบน้ำไม่เข้าอยู่แล้วครับเพราะขอบคุมขอบกระบะ ใช้เหล็กฉากเหมือนกันครับ เหล็กฉากเหมือนกันไปคุมขอบกระบะของตัวเดิมของของเจ้ามิร่า ซึ่งซึ่งขอบตัวนี้ข้างในนะครับ หลังคาแคลรี่บอยมันคุมอยู่ มัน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 ครอบตรงนี้อยู่แล้วผมก็เลยทำลำทำแนวเดียวกับ เจ้าตัวหลังคาไฟเบอร์ของแคลรี่บอยของเขาอะครับ นะครับเขาสังเกตว่าก็ยังมีช่องอยู่ผมยังไม่ได้เก็บ เพราะว่าผมลองทำนะครับ แล้วมันก็ได้ดีไซน์ที่ที่ ผมว่ามันดูเท่เลย ครับที่ผมไม่ใช้กระจกหนึ่ง มันแพงนะครับ ต้นทุนสูงนะครับสอง น้ำหนักเยอะนะครับเสี่ยงแตกด้วยนะครับเพราะผมทำขอบเปลือย นะครับผมทำขอบเปลือยเพราะฉะนั้นผมใช้อะคริลิกดีกว่าแล้ววันหนึ่งผมจะติดฟิล์มให้มันสวยขึ้น ก็ก็ทำได้ครับจะแข็งแรงกว่านี้อีก นะครับให้ให้ฟิล์มเป็นตัวช่วยยึดไม่ให้มันมันแอ่น เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่าผมเปิดกระจกหน้าเนี่ยเปิดกระจกหลังมันยังไงนะครับกระดกได้เพื่อให้ ระบายอากาศ เนี่ยครับก็ อะคริลิกก็สามารถเปิดผมทำให้มันเปิดได้เท่านี้นะ นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเปิดมากกว่านี้เนี่ย ผมว่ามันน่าจะสั่นแล้วก็พือ นะครับเวลารถวิ่ง ครับแต่เท่านี้เนี่ย ได้อากาศเย็นที่ที่ที่ลม ลมระบายมันมีทั้งเข้าและออกนะครับก็ก็ทำให้รู้สึกได้ความรู้สึกอีกแบบครับที่ ที่ไม่ต้อง มีลมมาปะทะหน้านะครับแล้วก็ไม่ร้อน นะครับผมผมลองลองเทสดูแล้ว เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูด้านในนะครับ ตัวนี้ ไม่ทราบเห็นไหมครับ อันนี้ผมทำเป็นเหล็กนะครับแล้วเอาไปชุบ ไปดูด้านนู้นดีกว่า นะครับแล้วก็ตัว ตัวบานพับ นะครับผมใช้เหล็ก เจาะรูเพื่อให้มันมีดีไซน์นะครับเป็นส่วนโค้งนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูชัดๆส่วนตัวบนนี้ผมก็ใช้ เห็นนะเพื่อนๆน่าเห็นแล้ว ครับสองตัวสองฝั่ง แล้วก็ตัวนี้ โอเคอันนี้น่าจะเห็นชัดขึ้น ครับ เราดูด้านในอีกทีครับ นี่ด้านในนะครับ ผมก็ ทำตัวล็อกแบบง่ายๆเลย ตัวนี้เป็นตัว เวลาเรายืดออกไปแล้ว นะครับ ยืดออกไป คือกะระยะได้นะครับ จะให้มัน ออกกว้างหรือออกแคบแค่ไหนนะครับ แต่นี่ผมทำไว้เท่านี้ให้มันออกสุด นะครับ ออกสุดให้ได้แค่นี้ ก็เพียงพอแล้วครับ เพียงพอที่อากาศถ่ายเทแล้ว ผมบอกก่อนนะครับ รถผมไม่มีแอร์นะครับ ผมไม่ติดแอร์ นะครับ เพราะว่า อยากมีรถสักคันที่ไม่ต้องมีแอร์ แล้วก็เปิดรับลม แบบนี้ครับ แบบนี้ นะครับ โดยไม่ต้องเปิดกระจกข้าง ก็ยังไม่ได้ถึงกับร้อนมากนะครับ ตัวด้านในเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ ครับ โอเค ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามและชมจนจบรายการ เพราะว่าผม ตั้งใจทำมากเลย แล้วก็อยากให้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ ผมจะสรุปให้ฟังนี้อีกทีว่าเจ้ามิร่ากระบะ หรือว่ามิร่าแวนมิร่าเก๋งหรือว่ามิร่าแคปแต่ละรุ่นนะครับโครงสร้างเดิมมันคือกระบะจากโรงงาน แล้วก็โรงงานเนี่ยต้องการทำการตลาดเพื่อที่จะขยายเป็นหลายๆรุ่นนะครับ จึงต้องต้องดัดแปลงแก้ไขเพื่อให้ตรงกับความต้องการของตลาด เป็นอย่างนั้นดีกว่านะครับ แล้วก็ ส่วนเพื่อนๆที่จะพิจารณาเรื่องกระบะแท้กระบะเทียมก็ลองดูราคาดีๆนะครับผมว่าราคาของกระบะแท้มันโดดไปไกล แต่ผมไม่ไม่แคร์เรื่องกระบะแท้กระบะเทียม เพราะยังไงมันก็คือโครงสร้างเดิมของ กระบะอยู่บนพื้นฐานนี้ครับ โอเค วันนี้คง ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผม วันนี้เจ้า มิร่าของผมสำเร็จแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วย ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดี see you again.
ปัญหา รุมเรา เฝ้าคอยทำร้ายใจ มากมายจนเกินทน แต่ฉันคิดแบบนี้ ถ้าเราจะไม่ทนก็คงเป็นคนขี้แพ้ เพราะฉันไม่เคยยอมเรื่องราวมากมายไม่ระคายความตายแค่เรื่องนิดเดียวจะใช้ชีวิตมันต่อไป แล้วดูว่าใคร จะแน่กว่ากันให้มันรู้ไป ขวากน้ำแค่ไหน ต้องข้ามต้องผ่านไป ไม่ท้อไม่ถอยมัน และแล้วจะรู้ ว่ากำลังใจ มันอยู่ในตัวเรา เพราะฉันไม่เคยยอมเรื่องราวมากมายไม่ระคายความตายแค่